จุดธูปน้ำพอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานามิตังสเมตาปทันตา อวิกิตกิตาปริตังปันนัน ตุสาเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเดจันตลิเค วิมาหาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเขหะวัตตุมิเขเต อุมมาจยันตุเทวาชลตลาวิสเมยคาคันทปันนา คาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวานากาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวานากาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวานากาโลอยัมปทันตา สาธุสาธุสาธุผู้ข้าขออัญเชิญลูกขาเทวดา มาจากทิศทั้งสี่มาสถิตณ แห่งนี้องค์หนึ่งนั่นก็ให้สถิตอยู่ทั้งทิศเหนือองค์หนึ่งนั่นก็ให้สถิตอยู่ทั้งทิศใต้ อีกองค์ที่สามที่สองหันที่สามหันก็ให้สถิตอยู่ทั้งทิศตะวันออกองค์ที่สี่หันก็ให้สถิตอยู่ทั้งทิศตะวันตกจงมาเป็นสักขีพยานให้กับผู้ข้ามือนี้พวกผู้ข้ามาขอโชคขอลาภ อยู่กับพุ่มต้นคอแห่งนี้ขอ พุ่มต้นคอแห่งนี้ จง ให้โชคลาภแก่ผู้ข้าวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ผู้ข้าขอรหัสไปเปิดจากทางกองสลาก และแต่ความเมตตาของท่านทั้งหลาย สิให้สิเป็นสามตัวสองตัวก็ได้ ขอความเมตตาจาก ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง จงเปิดให้กับลูกเด้อสาธุสาธุสาธุ ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้พ่อกน อ่าก็ได้ก้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ สิได้ทำกัน คือ ลูบแป้งครับ เอฟ ซี ครับ นะลูบแป้งเอาอยู่ต้นคอครับ เอฟ ซี ครับ มันไก่เนาะครับเนาะ เบิ่งว่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเห็นตัวใด เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นจะเป็นผู้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ไม่ชัดเลยว่าพ่อ
อืม
มันชัดตัวเดียว
อืม
เห็นแต่เลขเจ็ดนะ ตัวนึงเห็นแต่หัวว่าเลขห้า
อืม พ่อไปสี่สี่เลย
หืม
เวลาเด็กอยู่ตัวใดพ่อสี่พุ่นในมองกันนะ
ตัว
เอาไม่เด้อพ่อ อันเลขยังพอ
นี่ก็มันคือจัง หัวมันเป็นหัวเลขห้า ตัวนี้
อืม
ตัวทั้งไตมันบ่งาม
อืม
แล้วตัวนี้เกล็ดแท้เลย
อ๋อ พอเห็นสองตัวติ
สองตัว
อืม คันเปิ้นให้เฮาเปิ้นให้สองตัวก็เอาเนาะ แล้วแต่บุญ
นี่มันนี่ นี่มันหัวหัววันหัวเลขห้าครับตัวนี้ มันถือลงมานี่มันมันนี่ลงมาสี่สี่สี่
อืม
ตัวนี้มันเลขเจ็ด
ครับ ตัวนั้นติ
นี่ตัวนี้มันชัดตัวตั้งนาน
ครับ อืม พอเห็นตัวใดก็ชัดที่สุดนี่
เห็นเจ็ดแล้วชัด
อืม
ตัวตั้งหน้ามันบ่ชัด
อืม สองตัวนะพ่อ
ครับ
เพราะคนเห็น ห้าเจ็ด เห็นห้าเจ็ดครับซี่ครับไตซี่เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาซี่เด้อครับเด้อ อืม ใช่ไหม คือตัวเก่าอ่ะ บาดนี้ เห็นชัดป่ะพ่อกล
คือเก่านะพ่อ
ตัวเก่าอันบ่
ยัง
ครับผม แม่นเนาะ บอนพ่อกลเบิ่งทางปุ่นป่ะ ต้องยับมาเสียเบิ่งแกนี่รู้ป่ะนี่ว่าเออยับมาอีก
ยังนี่คือเก่าอยู่
คือเก่าบ่พอ อืม บ่มีเปลี่ยนแปลงตัวเก่า
มันไม่เปลี่ยน
ครับผมเอาก็กดเบิ่งเห็นคักกันเด้อครับเด้อ ห้าเจ็ดนะครับเนาะ เห็น ตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับกับพ่อกล ครับเนาะ เห็นตัวเดียวกัน ในเลขตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่า เบิ่งแล้ว คล้ายๆกันเบิดแต่ว่าสามตัวเห็นเป็นตัวนี้ เอาพ่อกล หยิบไปในบัตรนี้ ครับ ครับ เอฟ ซี ครับสามตัว แอดเห็นเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะ ส่วนสองตัวของพ่อกลเห็นเป็นห้าเจ็ดสองตัวเห็นน้ำกันครับพี่ครับ เห็นตัวเดียวกันคือกัน บ่มีเปลี่ยนแปลงอยู่ต้นคอใหญ่ครับพี่ครับ ขอโชคขอลาภนะครับเนาะมือนี้ยังมือแรงพอดีเลยครับพี่ครับ ช่วง ผีตกปลาพอดีมันบ่พอ เวลานี่เป็นเวลาผีตกปลาแต่ว่าเห็นตัวเดียวกันคือห้าเจ็ดครับพี่ครับแต่ว่าห้าหกหนึ่งหัน แอดเห็นอยู่ใกล้ๆกับพ่อกลนะครับแต่เบิ่งในกล่องกับเบิ่งข้างนอกอาจจะบ่คือกันเนาะครับเนาะ ก็เลย เห็นตัวใดก็เอาตัวนั้นครับพี่ครับตามตาเจ้าของเห็นครับพี่ครับ เอา ขอโชคที่ต้นคอใหญ่ครับพี่ครับ ครั้งแรกนะครับเมื่อต้นนี้พุ่มอยู่นี่งวดนั้นเพิ่งก็ให้คือกันครับสามหาศูนย์ มันออกหาหนึ่งนาะครับเนาะ งวดแรกได้ตรงๆครับหนึ่งสอง มางวดที่สองได้สามหาศูนย์จุดต้นกระเดาใหญ่บัดนี้มาขออยู่ต้นคอครับพี่ครับ อันใดมาสองตัวห้าเจ็ด สามตัวห้าหกหนึ่งครับพี่ครับหรือหาเก้าหนึ่งเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงสำนี้พอกับไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ